การบริหารจัดการอารมณ์นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูแนวข้อสอบหรือแนวโจทย์กันเลยมา โจทย์บอกว่าถ้าคุณเป็นนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โจทย์บอกว่าเมื่ออาจารย์แบ่งกลุ่มทำรายงานแล้วอะเพื่อนของคุณอะในห้องอะไม่มีใครเลือกคุณเลยในการทำงานถูกไหม คุณจะมีวิธีการแก้ไขยังไงเรื่องของการตระหนักรู้ตนเอง กับอันที่2คือการควบคุมอารมณ์และบุคลิกภาพอันที่3คือเรื่องของความเข้าใจผู้อื่นนั่นเองทีนี้ อย่า ปล่อย อารมณ์ใช่ไหมอารมณ์ใช่ไหม ไปตามโจทย์นั่นเองว่าเป็นข้อที่แบบเอ้ยดูเลิศเลยหลอกเหตุการณ์ดังกล่าวอะทำงานคนเดียวก็ได้อันนี้ชีวิตจริงก็คือเป็นอย่างนั้นถูกปะแต่ตอบไม่ได้วะเพราะอะไรเพราะว่าข้อนี้โจทย์จะวัดเรื่องของการแก้ปัญหาข้อนี้ได้แก้ปัญหาปะ ไม่ได้ถูกไหมไม่ได้แก้ปัญหา คือต้องมีการแก้ปัญหาสิถูกไหมว่าเอ้ยเพื่อนแม่งไม่ให้เราเข้ากลุ่มอ่ะเราจะแบบ ไม่ได้ถูกไหมแบบนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้แก้ปัญหาหนีปัญหาถูกไหม อันนี้ข้อที่2บอกว่าไปปรึกษาอาจารย์สิได้ไหมได้ถูกไหมข้อนี้เป็นการแก้ปัญหาเลยนะก็เป็นการไปบอกอาจารย์นั่นเองเนาะกลับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นใช่ไหมต่อไปที่3ไปสอบถามเพื่อนอีกครั้งว่า ให้อยู่กลุ่มได้ไหมอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเหมือนกันนะก็คือไม่เฉยเมยต่อปัญหานั่นเองก็ถือว่าได้นะ อันที่4เลื่อนการส่งรายงานอันนี้ฟังดูเฮ้ยก็เป็นการแก้ปัญหานี่เพราะว่าไม่มีเพื่อน รับเราเข้ากลุ่มถามว่าเอ้ยพี่ได้ไหมข้อนี้ไม่ได้น้องข้อนี้คือเป็นการแก้ปัญหาก็จริงแต่เป็นการแก้ปัญหายังไงเอ่ยแก้ปัญหาไม่ตรงจุดนั่นเอง ไม่ตรงจุดเพราะว่าจุดที่เป็นปัญหาคือไม่มีใคร เลือกคุณในการเข้าร่วมงานกลุ่มนั่นเองซึ่งข้อนี้ถามว่าได้ไหมก็ไม่ได้ฉะนั้นแล้วจะตัด2ช้อยทีนี้ เราก็ต้องมาลงดีเทลว่าเอ้ยโจทย์มันเน้นเรื่องอะไรโจทย์เน้นว่าคุณน่ะมีผลการเรียนที่ไม่ดี 2ไม่มีใครเลือกคุณเข้ากลุ่ม แปลว่าอะไรแปลว่า2ตัวนี้ต้องเอามารวมร่างกัน ถูกปะ คำตอบง่ายๆคือว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอย่างไรเอ่ยเกิดขึ้นซ้ำๆเพราะว่าผลการเรียนที่ไม่ดีก็แปลว่าต้องเกิดแนวเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆซึ่งแปลว่าถ้าน้องไปสอบถามเพื่อนอีกครั้งมันเหมือนเดิมไหม มันจะให้อยู่หรือไหมไม่อยู่ถูกไหมไม่อยู่นั่นแหละถูกไหมฉะนั้นแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือตอบข้อ2เองคือเป็นการเข้าไปปรึกษาอาจารย์บางคนบอกว่าพี่ก็เป็นการฟ้องครูนี่มันจะเป็นวิธีที่ดีหรอก็อย่างที่บอกอ่ะพี่บอกว่าให้เลือกวิธีที่สวยงามที่สุดถึงแม้วิธีนั้นจะใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงก็ตาม